โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U สิบแปด ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบ สี่ ทีมสุดท้าย วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน เวลา สิบห้านาฬิกา จีนพบไต้หวัน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติไทยพบญี่ปุ่น รอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด เวลา สิบนาฬิกา คาซัคสถานพบอิหร่าน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที อุซเบกิสถานพบเกาหลีใต้ รอบชิงอันดับ สิบเอ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา อินเดียพบฮ่องกง รอบชิงอันดับ เก้า เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ออสเตรเลียพบฟิลิปปินส์ ช่องถ่ายทอดสด YouTube ที วี เอ Channel และ เอ วี ซี Facebook สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย